นี่ครับวันนี้พ่อบ่าวลูกแอนฟิลด์ จะพามาเที่ยว น้ำตกนะ ตกที่อำเภอเนินมะปราง น้ำตกห้วยขุนเทินนะ อยู่ตำบลบ้านมุงนะห่างจากอำเภอมาประมาณห้ากิโล ฮะ ตอนกลับได้ไหม ตอนกลับก็ได้นะแหมไม่หนีไปไหนหรอก <laughs> เดี๋ยวครับวันนี้ อากาศดีมาก น้ำมาแล้วครับ เมื่อคืนฝนตก บอกน้ำกำลังเยอะเลยครับ ในนี้ก็มีของขายเลยนะ มีทางบนด้วย อะไร อุทยาน น้ำตกห้วยขุนเทิน อยู่ในเขตอุทยาน เป็นแหล่งที่ท่องเที่ยว
ปูปูปู
ไหนปูอะ
ตัวแก้วน่ะ
ไหนดูดิลุงดูดิ ลองดูดิโอ้ยปูน้อย
ตัวใหญ่จัง
อืม โอ้ทางไปยากแท้ ไปไงดี อึ๊บ โอ้ถ้าน้ำมานี่ข้ามไม่ได้เลยนะนี่ ธรรมชาติ โอ้ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว อืม ได้ยินเสียงแล้ว โอ้ โหลมลื่นมากดูครับ โอ้ ปึ๊บ นี่ ดูโอ้ ดูครับเป็นชั้นเป็นชั้นดีเลย มาแล้ว เด็กน้อยแก้ผ้ากันแล้ว ใส่รองเท้ากันนี่เหรอ ดูครับ เขาเนี่ย นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะเลย นี่นะครับ โอ้โหเย็นเจี๊ยบ โอ้ โอ้ นี่มันเป็นดินหินนี่ แข็งอ่ะ โอ้นุ่น นู่นนู่น โอ้เด็กน้อยเล่นกันใหญ่เลยครับ โอ้เป็นชั้นดีสวยงาม ลื่นไหม ไม่ลื่นเนาะ
เอาไปแบบนั้นนะ
มันมันไม่ลื่นมันไม่ใช่ตะไคร่น้ำอ่ะ ดีดีเนี้ย เออ มันหนืดตีนเลย
หนาวไหม เดี๋ยวนะลูกมันไม่ลื่นมันไม่ลื่น
ดู ไปตรงไหนมีตรงไหนบ้าง ปึ๊บ ต้องสำรวจให้หมดครับ เออสวยงามครับนี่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 น้ำตกไหลย้อยๆนี่ ปีนขึ้นไปได้ อืมดูนี่ เออเป็นชั้นดีจังเลยนี่สวยงามมากครับ โอ้สวยสวยเลยเป็นชั้นดี โอ้ตรงนี้สวยว่ะ เดี๋ยวพ่อบ่าวจะลองขึ้นทางนี้ พ่อบ่าวจะขึ้นตรงนี้ ไปดูข้างบนดิ มีอะไร เอ้ยเออ ไม่ลื่นนะครับเนี่ยขึ้นได้สบายเลยเนี่ยโอ้ โอ้นี่ โอ้ โอ้โหโอ้นี่เป็นชั้นอีกแล้ว โอ้เป็นชั้นอีกแล้ว โอ้ข้างบนนี่ยิ่งสวยโอ้ ลานกว้างเลยครับตรงนี้ โอ้ย โอ้ยเลือด นี่ โอ้ สวยงามแท้ นี่ โอ้ สวยงาม โอ้ โอ้ สวยสวยสวย นี่นี่ โอ้ เราจะไปดูต้นน้ำดิต้นน้ำเขาเข้ามาจากไหน ต้นน้ำ โอ้โห ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอ้ย ที่เที่ยวสวยมากนู่น ยาวไปนู่นเลยครับ โอ้ เข้าท่าเข้าท่า แต่ในนี้เขาห้ามเอา อาหารเข้ามากินในนี้ครับ มาแต่ตัวกับ อุปกรณ์ถ่ายภาพอย่างเดียว ดูนี่ เพราะว่าเป็นเขตอุทยาน นี่ โอ้ตรงนี้ ดูดิ ครับ นี่ในป่า ดู เสียงน้ำตกจะดังไปหน่อยนะ ดูบรรยากาศแล้วกัน โอ้โหนี่ โอ้โหนี่ ป้าดมีนักท่องเที่ยวมาขีดเขียนด้วย ตายตายตาย ไม่ดีเลยเนี่ยแต่ไม่ดีเลย นักท่องเที่ยวเนี่ย โอ้หมดแล้วความชันหมดแล้ว ดูดิ โอ้นี่ไง ตรงนี้ก็เป็น ประมาณ ธารน้ำไหลมาจากภูเขาครับ ไหลมา ตรงนู้นก็ไม่น่ามีอะไรละนี่ ก็ไหลเป็นชั้นเป็นชั้นไปโอ้สวยงามมากครับ ครับ มาแล้ว ต้นไม้ใหญ่ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ โอ้มีปลา มีปลา มีปลาน้อยปลาน้อยปลาน้อย ไปแล้ว เด็กน้อยเล่นกันตรงไหนเด็กน้อย เด็กน้อยเด็กน้อย เด็กน้อยเด็กน้อยแอนฟิล โดดได้เหรอ โอ้ลึกเหรอ เมื่อกี้เราไปทางไหนวะเนี่ย เดี๋ยวถอยมันลึกนะเพียว เดี๋ยวเด็กน้อยเนี่ยมักเป็นลึกๆอะ เย็นไหม ไหลเย็นเลยเนาะ เพียวถอยเพียวถอยก้าวจะโดด ก้าวยืนดิก้าวยืนดิเท่าไหร่ โอ้ถ้าอุก เออตรงนี้สวยนะ อันนี้มันกว้างดีตรงเนี้ย ดูบรรยากาศครับ บรรยากาศเอาลูกแรงมา ลูกแรงมาเที่ยว ร่มรื่นมาก ดูดิ เราดูดูชั้นแรกดิ แอบดูชั้นแรกของเขาดิ โอ้นี่ โอ้สวย
โดดตรงนี้ก็พอลูก มันไม่ใช่ย่อยๆเลยนะใช่มันลึกอ่ะโดดตรงนี้หนึ่งสองเดี๋ยวไปหนึ่ง สองสาม โดดที่เนี่ยตรงนั้นไม่เห็นแค่กระโดดมาเลย หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ครับเด็กโคมใส่กันเด้อ
อย่าเข้าใกล้กันโดดออกมาแล้วก็ออกมา
นะครับ
หนึ่งสอง อ่าแล้วคุณจะจับภาพไม่ได้